Can. Yes, you can.
Nej.
Hon kan inte mer engelska.
Ja.
She can English,
Men
Ja.
Thailand and Swedish.
Yeah. Isabel can have three language. Isabel.
hon svarar på svenska. Pappa.
<laughs> คุยกับพี่วิลเลียมดิเร็วคุยกับพี่วิลเลียมกินข้าวกันพี่น้องสามคน
Loda.
ภาษาฮูด้าภาษาสเวนภาษาอังกฤษอะไรถามพี่วิลเลียมภาษาอังกฤษว่าอะไร
Det I need to taste like groda.
ครับเรียนกับอ้ายภาษาอังกฤษว่าอะไรฮูด้า
No, no, no.
Mm.
อร่อยป่ะ
Mm.
เป็นไงอ้ายเพิ่นเอากบเอาขนมเอากบให้กินอ้ายบอกลองชิมเบิ่งดูกบหน่อยว่าซั่นฮะอ่ะชิมดูสิ
Ät det.
Eat it. Yes, you can.
บอกภาษาอังกฤษกับน้อง eat
You can. I trust you.
you can you can
Får jag smaka om du vill?
เป็นกับอ้ายอ่ะชิมดู
Jag kan inte. Jag kan inte.
ออสการ์พูดกับพี่ออสการ์อร่อยไหมพี่ออสการ์ถามอร่อยป่ะโอ้ยกล่องมันก็เป็นยับยับ
Var så äckliga.
Jag kan göra så.
แม่นางแค่ว่องอ้ายเพิ่นสามคนพ่อ แม่ลูก
De var inte äckliga.
Min Oskar,
Oj.
โอ้ย
Oj.
<laughs> กินทั้งตัวอย่างนั้นเหรอ
Did it taste good? <laughs>
Do you understand?
No? Is it not? Does it not taste good? Is it really, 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 really?
ถามน้อง you is not feel good นะ
What should I say? Yummy.
Ah.
ไอ้ถ้าเพิ่นถามมันเป็นโตกบเป็น
Yes.
Do you understand?
candy ประเทศฝรั่งไหมคะ
Do you understand?
เป็น candy เด็กน้อยก็เอิ้น candy กันโตกบเป็นโตกบโตอึงโตอหย่างเป็นที่แพทย์เป็นโตงูเป็นงูเป็นอหย่างเป็นค่ะ
Wow.
Mm.
นี่ไหมพี่น้องโตกบ
Jag vill äta mat.
ตัวเขียวๆกบ นิ่มๆพี่น้องสามคนกับพากันกินหยอกกัน <laughs> ไปแล้วเพื่อนให้ดูค่ะ
Okay.